สบายดีื้นนี้สาวมะกองบบได้ลินบุญเดยพี่น้องวันนี้เป็นมื้อวันศุกเนาะเป็นมื้อทวีตองบุญปีใหม่เลยว่าบุญทรงการปีใหม่เนาะแต่ว่าสาวมะกรองบบได้พักเนาะสาวมะกรองบุกลุยโตขึ้นภูเนาะมาขุดขุมปลูกม,มันต่อยเนาะซื้อตัวปูกม,มันเพื่อเห็ดให้มันแล้วไวเนาะพี่น้องเพื่อจะมีโอกาสไปลินหรือว่าไปกินเบียร์น้ำเพลนเนาะก็เลย เอาบรรยากาศตอนบ่ายมาฝากเนาะเพราะว่ากินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงสืบโตปลูกเลยจะได้พักผ่อนเนาะเพราะว่า hmm. บรรยากาศมันกระซิขึ้นๆจัาหน่อยบ่มีแสงแดดก็เลยพาก,กันบุกเนาะสืบโตให้มันแล้วเพื่อจะมีโอกาสไปลินบุญปีใหม่เนาะ mm hmm. นี่แม่นตอนพักบ่ายได้พี่น้องนอะาะงักสีขำๆแล้วเนาะหลังจากปลูกมันแล้วก็ได้พาก,กันเดินทางกับเหอนเนาะ mm hmm. หลยๆคนที่พาก,กันเดินทางกับเหอนแต่ว่า โมเมนต่ครอบครัวของสามองเนาะเพราะว่าหลายๆคนส่วนที่มีเด่นตตโต้กันนั่นแล้วก็ทีมงานที่กินข้าวหวมกันนั่นพร้อมกันมาเนาะพี่น้องเนาะพร้อมกันไปแล้วก็พร้อมกันมาบรรยากาศกันสีปินแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศบ้านบ้านของอันสามองนี่แหละเนาะถึงจะเมื่อยแต่ก็ม่วนมีความสุขเนาะพี่น้องเพราะว่ามันไปหลายๆคนนะอยู่ในบรรยากาศทึงพูหรือว่าทึงงานป่าดงนี่ก็คือว่า แบบมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังเดินทางกลับด้อพี่น้องเดินดนี่เด้อ และมาฮองนี้ก็แม่นกาลังย่างขึ้นภูโดยพี่น้องเพราะว่าจุดนี้แม่นจุดเทิงพูเนาะก่อนสี่เข้ามาสวนเลยว่าขึ้นมาภูนี่ก็ได้ขึ้นภูอีกเดยพี่น้องและกะกลับก็แม่นได้ขึ้นภูอีกแต่ว่าขากลับนี่ภูจะบนสูงําตอนขามาสวนโดยพี่น้องเนาะภูมันก็จะแม่นสูงอย่รับนี้เนาะแต่ว่าถ้าเฮาวันมาสวนนี้อาู้มันจะสูงกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เมนบสูงปานใดอันนี้เนาะกำลังย่างทางกระสีห้อมหอแบบนี้เลยพี่น้องแต่ก็มีคนเอารถจักขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเพราะว่าเขาจะกิ่งเนาะนียางตั้งแต่สวนมาฮอดนี้แล้วการมาฮอตถึงจุดพักผ่อนของแต่ละคนที่มาสวนนะพี่น้องก่อนจะขึ้นมาจากภูกระเมนมาพักผ่อนอยู่บนนี้หรือก่อนจะกลับกระเมนพักผ่อนอยู่บนนี้จุดนี้เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดเครื่องกลางหรือว่ายุทงภูเนาะเป็นจุดที่ เพียงดินเพียงหลายๆคนที่เมื่อหรือว่ากําลังไปส่วนแกแม่นพักพรอยู่บนนี้แหลนะเนาะจุดนี้แหละจุดพักพรเพราะว่ามันจะเย็นแล้วมันก็เพียงดีมีคนทีในฮานนางเช้าเมื่อยอีกเนาะตอนนี้เนาะอันนี้ก็แม่นกําลังนั่งเช้าเมื่อยเนาะหลังจากนั่งเช้าเมื่อยประมาณช่งสามนาทีแล้วก็พากันหยางลงอันนี้แม่นชาวโกงโบได้เอาวันคลิปตนหยางลงพูเนาะเพราะว่าพูตัวนี้มันจะสั้นแหนะ้งเนาะสามโกงโบรรได้ทายเอาเนาะก็เลยมาทายเอาตน ที่ว่าหอด,ดินเพียงเลยเนาะลายๆคนแต่ละกลุ่มแต่ละทีมแต่ละครอบครัวขึ้นไปทังสวนกับกำลังเดินทางกลับเาะพี่น้องบรรยากาศตอนคำอันนี้เป็นญาตนะิกงเนาะดีกสาวมาโกงเนาะน,นี่นี่น้องลายๆกลุ่มเนาะพี่น้องที่ว่ากำลังย่างกลับบ้านกลับเฮือนของแต่ละคนเนะน,นาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซักนิดเน้ะพี่น้องเนาะขอขอบใจหลายๆสบายดี